ไล่ตีขนาดนี้เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตจะล่วงหรือเปล่าสองหนึ่งไม่ถือว่าลมสองหนึ่งไม่ถือว่าลม โอ้โหเดดไฮไม่เอาไว้สุดว่ะโดนทุกดอกครับโดนทุกดอกจังหวะนี้ อือหือโอ้โหเด่นๆดอกนี้ของเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตยังไง จะปิดได้หรือเปล่าจะปิดได้หรือเปล่า กูว่าเดดไฮไม่รอดครับ รอบนี้เดดไฮไม่รอดครับดูทรงแล้วเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตเอาไปแล้วครับใครจะล่วงเดดไฮหรือโอ้โหเรียบร้อยครับ เดดไฮล่วงครับแน่ ดูของเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตบ้างครับจังหวะนี้มาถึงเวลาพอดีครับมาทันเวลาพอดีจี้ท้ายขนาดนี้เจ็ดสิบห้าเฮิร์ต จี้ไปบี้ไปจี้ไปโดนทุกดอกยังไง โอ้โหจี้ไปครับเย็ดทุกดอกจังหวะนี้โดนทุกดอกครับ อือหือเน้นเน้น ยังไงต่อเน้นเน้นจังหวะนี้สวยงามนะครับโอ้โหเจ็ดสิบห้าเฮิร์ต เดินเน้นเน้นโอ้โหมาต่อเลยครับมาจังหวะสวยมาต่อเก็บไปอีกหนึ่งครับเก็บไปอีกหนึ่งหรือเปล่า เจ็ดสิบห้าเก็บไปหนึ่ง อี วี พี หรือเปล่างานนี้หมุนไปไล่ไป เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตยังไงเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตยังไงจะล่วงมันจะล่วงหรือเราจะล่วง ไปให้สุดไปให้สุดเรียบร้อยนะครับแม่ โอ้โหจะเก็บไปสองให้ได้จะเก็บไม่ได้ครับ โอ้โห เอาละครับเดดไฮกันต่อครับ เอาแล้วคู่สุดท้ายครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาหนึ่งทุ่มครับก็น่าจะก่อนหนึ่งทุ่มครับ คู่ต่อไปครับ เอาแล้วจังหวะโนเนียขนาดนี้อะไรจะเกิดขึ้น โอ้ยกระโดดไปไหนครับจบครับสกอร์แรกเป็นของเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ครับ เอาแล้วครับมาดูกันต่อครับกับสกอร์ที่สองครับ จังหวะนิ่งๆแบบนี้เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ยังไงจะปล่อยให้ไปหรือเปล่าจะปล่อยให้เปล่าเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ยังไงจะปล่อยให้หรือเปล่า ไล่จี้ไปไล่จี้ไปนะครับไล่จี้ไปย้ายมันวิ่งย้ายมันวิ่งเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์เรียบร้อยครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์หวดเนี่ยครับอีกแล้วอีกหนึ่งครับสกอร์แรกครับ หนึ่ง kill แรกของสกอร์หนึ่งครับ เอาเลยครับจังหวะนัวแบบนี้โดนกันเองบ้างหรือเปล่าจังหวะนี้เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ อย่าปล่อยให้รอช้าครับโดนทุกดอกโอ้โหจะขนาดนี้สองหนึ่งเนี่ยครับ แม่นัวๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ไปดูของเดดไฮบ้างครับ เดดไฮจังหวะนี้ต้องวิ่งก่อนครับโดนเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตไล่จี้ตูดขนาดนี้จะล่วงหรือเปล่าจะล่วงหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่ายังไงยังไงจังหวะ stun ไม่สวนไม่สวนต้องกระโดดหนีครับโอ้ย แม่เวลเสียวแรงเดียวนะครับจังหวะนี้ พยายามหลีกได้หลีกก่อนครับตอนนี้ครับ มาดูครับจะปิดได้หรือเปล่าเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตครับ เอาเลยครับ เดดไฮเรียบร้อยล่วงครับ โอ้โหเดดไฮนี่แบบ เดดไฮน่าจะเจอดูไบได้นะครับ การเล่นนี่แบบ พอๆเลยครับ เดดไฮครับ เดดไฮเจอดูไบน่าจะเล่นได้ครับนะครับ เอาแล้วครับมาดูกันต่อเรียบร้อยครับโอ้โหเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตตีล่วงอีกแล้วครับ ไปดูของเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตบ้างครับ จังหวะแบบนี้มีให้เห็นบ่อยๆจังหวะนี้มีให้เห็นบ่อยๆนะครับ โอ้ยวงนัวครับวงนัวฮะ วงนัวจริงๆครับวงนัวจริงๆครับอือหืออื้อหืออื้อหือโดนกันเองโอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนัวแบบนี้ครับโอ้โห นี่ครับจังหวะนัวแบบนี้ แม่ สกอร์ kill แทบไม่ขึ้นเลยครับของนะครับเดดไฮครับ เอาเลยครับ ปล่อยให้วิ่งบ้างครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตจะล่วงครับตอนนี้ครับ เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตจะล่วงครับเดดไฮจี้ติดตูดไปครับ เอาเลยครับจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ เดดไฮจี้ไปอีกหนึ่งครับ เอาแล้วครับ นะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตจะทำสองศูนย์ได้หรือเปล่าสกอร์สองศูนย์ครับ อีกสิบอีกสิบอีกสิบยี่สิบ kill ครับของเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตครับทำสกอร์สองศูนย์ได้หรือเปล่าจบไวครับเบ็ดเสร็จครับโอ้โหนี่แข่งตั้งแต่นะครับ หนึ่งทุ่มครับสองทุ่มจนถึงตีสามเลยตอนนี้ครับโอ้โหเราแบบ การแข่งขันที่แบบ นานที่สุดแล้วครับตอนนี้ครับเดดไฮจังหวะนี้เดดไฮขอ kill หน่อยจังหวะนี้หมุนแบบนี้ยังไงยังไงเดดไฮจี้ไปเดดไฮเอาให้สุดเดดไฮเอาให้สุดเดดไฮครับเอาให้สุดเดดไฮยังไงโดนทุกดอกโดนสวนมาจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยเดดไฮเอาไปกินอีกหนึ่งครับ เอาแล้วครับดูครับเดดไฮจะตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้หรือเปล่าครับ อาเวเอ้ย อาร์ วี จี เฮียอะไรอีกกูติดกับ อาร์ วี จี เฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์ คุยกูติด อาร์ วี จี จังวะ ไอ้เฮียเอาเอาออกจากสมองกูดิ อาร์ วี จี ไอ้เฮีย ยัดแม่พูดแต่ อาร์ วี จี เรื่อยเลยติดเลยเฮีย คุยเอ้ย เอาออกไปในสมองกูหน่อยว่า อาร์ วี จี เฮีย เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์เนี่ยครับ มาแล้วไปดูของเนี่ยครับ เดดไฮบ้างครับ เดดไฮไปถึงไหนแล้วครับ มาดูกันว่านะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตทำสกอร์ สองศูนย์ ได้หรือเปล่าครับ นะครับทำไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าตอนนี้สิบห้า kill นะครับของเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตครับ ยี่สิบสอง kill เป็นของเดดไฮครับ เอาเลยครับรีบทำรีบทำคะแนนนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตไล่จี้ไปยังไงโหยโดนสวมหลังครับโอ้โหโดนตุ๋ยหลังครับจังหวะนี้เดดไฮเดดไฮยังไงโดนโดนจังหวะนี้โดนหรือเปล่า ไม่โดนครับโอ้โห เอาเลยครับ สิบหก kill แล้วตอนนี้ครับ ดูของเดดไฮบ้างครับ เดดไฮก็โดนไล่เหมือนกันครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตไล่ตูดอยู่ครับตอนนี้นะครับโอ้โห โดนสวมหลังครับยังไง โดนบี้โดนบี้ยังไง โอ้โหจังหวะนี้โดนบี้ยังไงปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโดนจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตเอาไปกินซะงั้นนะครับโอ้โหโดนบี้หลังขนาดนี้จะเหลืออะไรครับ จังหวะนี้ครับเดดไฮ รีบทำเนี่ยครับรีบทำคะแนนแล้วตอนนี้ครับ คะแนนห่างกันจัดครับ โอ้โหยังไงล่วงเรียบร้อยครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตครับ เดดไฮรีบทำเลยครับเดดไฮเริ่มทำเลยครับเริ่มทำสกอร์แล้วตอนนี้ครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้ครับ เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตจะทำคะแนนได้หรือเปล่าครับ สองศูนย์ จังหวะแบบนี้จะหลุดแล้วนะครับเดดไฮยังไงต้องซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห เดดไฮนะครับ เอาแล้วครับ อีกสิบ kill ของนะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตครับทำได้หรือเปล่าครับ แม่ เอาละจังหวะนี้โนโนแบบนี้นะครับ ไอ้ไปไอ้ไปสิทธิ์ชอยยังไงจะเก็บได้หรือเปล่าไอ้ไปสิทธิ์ชอยโอ้โห บ่าวไปสิทธิ์ชอยครับเก็บไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห นะครับ เอาแล้วครับ มาดูกันต่อครับ ที่อนันต์อันวาครับ ตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงอนันต์อันวาครับใส่อย่างเดียวครับตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง แม่อนันต์โชว์ skill ไปหนึ่งดอกครับเก็บให้ดูสักหนึ่งดอกไปจังหวะนี้อนันต์บอกกูโชว์ให้เห็นครับ อนันต์บอกเดี๋ยวกูโชว์ให้เห็นครับท่านผู้ชมครับอนันต์จะเอาได้หรือเปล่าจังหวะนี้อนันต์ อนันต์จะไงตะลึงหรือเปล่าจังหวะนี้อนันต์ตะลึงหรือเปล่าหรือยังไงเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ อนันต์อนันต์เอาให้ดีอนันต์อย่าขายขี้หน้านะอนันต์เอาให้ดีอนันต์โอ้ยมึงก็ไปสู้กับเลือดติมเนาะเลือดไม่ติมไม่ไปตีน่ะโอ้โหอนันต์เอ้ยอนันต์ปัจชโยและปฏิเทเทนา ครับปัทยาอันนั้นของกูโอ้โหเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ทำไรครับเนี่ย แม่ ไม่เอาอันนั้นไม่เอาเลยครับอันนั้นไม่เอาเลยครับดูของนะครับ Dead High บ้างครับโอ้โห เอาเลยครับ Dead High นะครับ เอาเลยครับ สกอร์ครับยังไงครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์อีกห้า kill ครับจะทำสองศูนย์ได้หรือเปล่า จะทำสองศูนย์ได้หรือเปล่าจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหร่วงครับ ยังไงจะทำสองศูนย์ได้หรือเปล่านะครับเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับ เอาเลยจะทำสองศูนย์ได้ครับเอาเลยอีกสาม kill ครับ ยังไงเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ทำหน่อยทำ kill หน่อยครับเพื่องานจบจบไวครับเรียบร้อยครับอีกสอง kill ครับ ยี่สิบแปด kill แล้วครับตอนนี้สองศูนย์มีหินแน่นอนครับตอนนี้ครับสองศูนย์มีหินแน่นอนจังหวะนี้ครับ โอ้โหสองศูนย์มีหินแน่นอนครับ เอาละอีกหนึ่ง kill ครับ ใครจะเป็นคุณปิด job ครับ ใครจะเป็นคุณปิด job ครับอีกหนึ่ง kill ครับจังหวะนี้อนันต์หรือเปล่าอนันต์ปิด job หรือเปล่ายังไงอนันต์จี้ไปจังหวะนี้อนันต์อีกหนึ่ง kill อนันต์โชว์หน่อยโชว์ skill หน่อยอนันต์โชว์ skill หน่อยใครก็ได้หนึ่งตัวใครก็ได้จังหวะนี้อนันต์ยังไง อนันต์วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนนี้วิ่งวิ่งใส่ไปใส่อนันต์ใส่ไปจังหวะนี้ เอาละอนันต์ลีจี้อย่างเดียวอย่าให้มันจบสกอร์ที่หนึ่งได้ครับอนันต์ยังไงบึ้มบึ้มสองศูนย์ได้ครับสองศูนย์ได้อนันต์เร็วหนึ่งทีหนึ่งทีครับเอาเลยครับตอนนี้ก็ไล่กันหมดเนี่ยครับตอนนี้ก็ไล่หนึ่งหมดใครก็ได้เลือดเต็มทุกหมดเอาละอนันต์อนันต์โชว์หน่อยอนันต์หรือใครครับตอนนี้ครับเอาละอนันต์ต้องปิดให้ได้ครับหนึ่ง kill ครับ อย่าช้าครับอนันต์ยังไงปิดไปเรียบร้อยอนันต์ปิดไปเองครับโอ้โหจบสองศูนย์ครับ โอ้โห